สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Ham Akasit นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึง Berwick for Refinement กันครับ โอเคครับ ก็ กล่องขึ้นมา โอเคครับ แบรนด์ Berwick หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับ จริงๆ แล้วแบรนด์นี้ไม่ได้ตั้งในปี หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับ แต่ว่าเพิ่งตั้งเมื่อประมาณ สิบ กว่าปีที่ผ่านมานี่เองเนาะ แต่ว่าเหตุผลที่เขาตั้งชื่อว่า Berwick หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด เนี่ย เพราะว่าต้องการรำลึกถึงนะครับชัยชนะในสงครามที่ประเทศสเปนนะครับ ในอดีตเนาะ โดยรำลึกถึงดยุคแห่ง Berwick นะครับ เป็นเหตุการณ์สงครามที่เกิดขึ้นในเมืองอัลมันซาซึ่งเป็นเมืองที่ผลิตรองเท้ารุ่นนี้ด้วยนะ Berwick นะครับ เป็นรองเท้าที่ made in Spain ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์ Berwick เนี่ยครับเป็นหนึ่งในแบรนด์รองเท้าที่มีคุณภาพคุ้มราคาเป็นอันดับต้นๆเลยนะในมุมมองของผมนะ เพราะว่าเป็นรองเท้าที่ มีกระบวนการตัดเย็บนะครับในโครงสร้างแบบ Goodyear Welted นะครับ หน้ากล่องมันจะเขียนไว้อยู่นะ ให้ทุกคนดู Berwick นะครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด Goodyear Welted นะครับ Quality Shoe นะครับ ก็เป็นการตัดเย็บที่เขาเรียกว่ามีโครงสร้างนะครับที่ตัวรองเท้ากับตัวพื้นรองเท้าเนี่ยแยกออกจากกันเนาะแล้วก็เวลาที่เราใช้งานนะครับ ถ้าอนาคตรองเท้ามันสึก หรือว่าพื้นมันสึก หรือว่ามันพังเนี่ยเราสามารถที่จะสามารถเปลี่ยนพื้นใหม่ได้นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานต่อได้ทำให้มีอายุการใช้งานที่ยืนยาวกว่ารองเท้าแบบอื่นๆทั่วไปนะครับ แล้วก็สำหรับตัว Berwick นะครับ จุดเด่นเนี่ยตัวรองเท้านะครับ หรือว่าตัว ดีไซน์เนี่ยจะบอกว่า last หรือว่าตัวที่เป็น toe box ของรองเท้าเนี่ยครับมันค่อนข้างกว้างนะครับทำให้ ตอบรับกับเท้านะครับของคนเอเชียนะทำให้ Berwick เนี่ยได้รับความนิยมในเอเชียได้อย่างรวดเร็วนะครับ ทีนี้มาดูตัวรองเท้าในมือผมดีกว่าครับว่าตัวนี้เป็นยังไงเนาะเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูก่อนว่าที่ผมได้มาตัวนี้ครับเป็นไซส์แปดนะครับ อ่าไซส์แปดเนาะถ้าเทียบกับเท้าผมก็ประมาณสัก เอ่อ สิบจุดห้า ยู เอส นะครับ หรือประมาณสัก สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่ นะครับ เปิดกล่องมาครับ สิ่งที่เราจะเจออย่างแรกเลยก็คือตัวถุงนะครับ เป็นถุงผ้านะครับ ปักแบรนด์ว่า Berwick อยู่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้สำหรับใส่รองเท้านะครับ เอาไว้พกพาออกไปข้างนอกได้นะหรือว่าใช้สำหรับการแบบที่เราเดินทางไปนอกสถานที่หรือต่างจังหวัดได้ ข้างในเนี่ยก็จะมีตัวกระดาษห่อนะครับ เราเปิดกระดาษขึ้นมาก็จะเจอกับตัวรองเท้านะครับตัวรองเท้า เดี๋ยวเรามาคุยกันว่ารองเท้าคู่นี้คือ รองเท้าแบบไหนนะครับ ขอเปิดอีกข้างก่อน โอเค นี้รองเท้า นะครับ ผมเก็บ นี้เข้าไป ในรองเท้านะครับ สิ่งที่จะมากับรองเท้านะครับ ก็คือตัวที่เป็นกระดาษนะครับสำหรับใช้ดันทรงนะครับ ทั้งสองข้าง ตรงนี้ โอเคครับ มาพูดถึงตัวรองเท้ากันครับ วันนี้ตัวรองเท้าที่ผมได้มาเนี่ยคือเอ่อ Suede Tassel Loafer นะครับ เป็นรองเท้า Tassel Loafer หนังกลับนะครับ ซึ่งเอ่อตัวนี้ต้องบอกว่าสวยนะครับ สวยมากเลย แล้วก็ดูแล้วเนี่ย น่าจะเข้ากับการแต่งตัวได้หลากหลายชุด นะครับ อ่าประมาณนี้นะ จะใช้สำหรับการใส่ลำลองก็ได้นะครับ แต่งตัว กับสูทก็ได้ ใส่กับยีนก็ได้นะครับ น่าจะ match ชุดได้เยอะพอสมควรเลยอ่ะทีนี้ Tassel Loafer คืออะไรนะครับ จริงๆเนี่ย Loafer เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นเอ่อ Penny Loafer นะครับ ซึ่งจริงผมมีแล้วนะของ Berwick คู่หนึ่งนะครับ ซื้อมาเมื่อปีก่อนเนาะแล้วก็ปีนี้ก็ซื้อ Tassel Loafer มาเพิ่มนะครับ ซึ่ง Tassel Loafer เนี่ยมันจะมีพู่นะครับอยู่ด้านหน้าตัวรองเท้าตรงนี้ นะครับ มีพู่อยู่ นี่นะตรงนี้นะอ่านะครับ ต้องบอกว่าอย่างที่พูดไปเมื่อตอนต้นนะว่าด้วยความที่มันเป็น Goodyear Welted เนี่ยมันทำให้อายุการใช้งานยาว และ ตัวของ Berwick for Refinement ตัวนี้ครับเป็นรุ่นที่ตัว แบรนด์ Berwick เนี่ยจับมือกับร้าน Refinement เนาะสั่งทำเป็นรุ่นพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านในเนี่ยมันจะมีปั๊มตา ทุกคนจะเห็นไหมนะ Berwick for Refinement อยู่ ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผม insert ให้ดูนะ ก็ เอ่อเป็นการจับมือทำนะครับ ซึ่งความพิเศษของตัวนี้คือด้วยความที่มันเป็นรองเท้าเอ่อ Tassel Loafer เนาะแต่ว่าเขาทำให้มันเป็นแบบ unlined ครับ ก็คือโครงสร้างเนี่ยเอ่อมันจะมีอยู่ตรงด้านหลังรองเท้าเนาะหรือว่าด้านหน้ารองเท้าที่ทำให้มันเป็นโครงแต่ว่าด้านในเนี่ยมันมีความนุ่มเนาะมีความนิ่มเราสามารถที่จะเนี่ยครับจับบีบได้แล้วก็โอบรับกับตัวรองเท้าได้ดีขึ้นเนาะส่งผลทำให้เนี่ยเราใส่รองเท้าคู่นี้ได้สบายมากขึ้นนะครับ สามารถ break in รองเท้ากับเท้าของเราเนี่ยได้เร็วขึ้น รวมถึงลดปัญหาเรื่องรองเท้ากัดได้ด้วยนะครับสำหรับตัว Unlined ตัวนี้เนาะก็ ถ้าพื้นรองเท้านะครับ เดี๋ยวให้ดูพื้นรองเท้าก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็มีประทับตาคำว่า Berwick นะครับ อยู่เนาะ ประมาณนี้คร่าวๆสำหรับตัวรองเท้าเนาะหนังมีความนุ่มแล้วก็ มีความสวยงามเนาะจับแล้วลื่นนะครับ อาจจะดูแลรักษา ยากหน่อยนะครับ แต่ว่าจุดดีนะครับของการซื้อ Berwick กับ Refinement เนี่ยคือเขามี service ให้ด้วยเนาะเป็นเหมือน shoe care นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะ ทำความสะอาดนะครับ หรือต้องการที่จะ ดูแลรองเท้าเนี่ยเราสามารถที่จะถือรองเท้ากลับเข้าไปที่ร้านได้นะครับแล้วเขาก็บริการดูแลให้นะครับ ตลอดชีพ ซึ่งต้องบอกว่าผมใช้บริการมาหลายรอบผมรู้สึกว่าที่เนี่ยบริการดีมากๆเนาะอยากให้ทุกคนไปลองดู เดี๋ยวเราลองไปดูแล้วกันครับว่ารองเท้าเนี่ยถ้า ลองใส่แล้วเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับไปชมกัน
Artlist dot I O.
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวรองเท้านะครับ เป็น Suede Tassel Loafer นะครับ จากแบรนด์ Berwick for Refinement เนาะใครที่สนใจนะครับ หรือว่าอยากลองใส่นะครับ อยากสวม อยากซื้อเนี่ย สามารถที่จะตามไปได้นะครับ ที่ร้าน Refinement นะครับ ชั้น สอง Central Embassy นะครับ อยู่ฝั่งเดียวกับเอ่อ Prada เนาะหรือว่าติดกับ บี ที เอส นะครับ ก็จากชั้นล่างเนี่ยขึ้นไปนิดเดียวก็เจอที่ร้านเลยเนาะแล้วก็ที่ร้านเนี้ยจุดเด่นเลยก็คือบริการดีมากนะครับ บริการดีมากทั้งรองเท้าเนาะทั้งเสื้อทั้งกางเกงมีให้เราเลือกซื้อช้อปปิ้งเต็มหมดเลยนะครับ ก็เป็นสายคลาสสิก menswear นะครับ ก็ไปลองดูได้เนาะใครที่ชอบแนวนี้นะครับ หรือว่าแต่งตัวสไตล์นี้เนี่ยไปตามได้มีของให้เลือกเยอะเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีแค่แบรนด์ Berwick ด้วยนะ จริงๆมีอีกหลายยี่ห้อมากๆนะครับที่ที่แบบคุณภาพคับแก้วนะครับ ลองไปชมดูได้เนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ